แย่ง อย่ามาแย่ง อย่า อย่า ไม่ได้หรอกไอ้โง่ ไป ลงไป
ไปหยุมผมเร็ว ไปจัดการหยุมผมเร็ว จัดการหยุมผมเร็ว
ไอ้อ้วน
เอาปืนยิง ปืนยิง จัดการเร็ว ยิง เฮ้ย ยิงตายเลย เอา เอา นั่น นั่น จัดการยิงเร็ว เอามันแม่พี่อ็อต